ก็ถิ่มเนตรวิไลไว้ผู้เดียวบัดเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ปาดโถ คนจังใดมางามล่นขนคิงสั้นบัดเดียวจั่ว
คือว่าพี่ทรงคุณสิมาคือบ่เห็น
มีสิบผัวหมื่นสู่อวนอายบ่นายนาง เฮ็ดจังใดสิพามั่งดีสัวบงวันหา ผัวบ่ป่าล่าเงื่อนสิเอาเธอมาให้ได้
บ่แม่นตัวเนตรวิไลบ่พี่ทรงคุณก็ได้
ป่า เนตรวิไล
หูบ่บูว่าเนตรคิดฮอดส่ำใด
สดสวยงดงาม ถืออกถือใจวีรชนและเกิดพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นไปเห็นผู้สาวในวังเราลืมเนตรต่อบ่
เนตรวิไล
เอ้า องค์ชายวีรชนเชิญประทับก่อนเพคะ ถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ความสุขจะมีแก่เจ้าเธอเนตรวิไลเอ้ย
องค์ชายมหาเนตรวิไลมือนี้ มีธุระอหย่างบ่เพคะพระองค์
เนตรเอ้ย ที่ละมหาเจ้ามือนี้เจ้าว่าธุระกับบ่ใช่ เจ้าว่าบ่ธุระกับบ่เชิญ เธอรู้ว่าหัวใจของเราน่ะมันเรียกร้องให้มาหาเธอเจ้าในละเนตร
แล้ว อำมาตย์ทรงคุณผัวของหม่อมฉันบ่ติดตามพระองค์มาบ่เพคะ
อำมาตย์ทรงคุณผัวของเธอน่ะ ไปราชการที่ตั้งเมือง 3-4 มื้อจะสิกลับมา
ราชการหยังคือโดนแท้
เราก็เลยว่าสิมาบอกเธอนี่ล่ะ แต่ว่าเอ๊ ถึงว่าอำมาตย์ทรงคุณสิบ่ได้มานำเนตรวิไลก็บ่ต้องเกรงกลัวดอก เพราะว่าเนตรวิไลน่ะ พี่องค์ชายวีรชนคนนี้ คอยอยู่วังข้างอยู่แล้วเนตร
โอ๊ย องค์ชาย องค์ชายเพคะปล่อยนะเพคะ องค์ชายให้แบบนี้หมายความว่าจังไดเพคะ
เมาความในไขความแท้ มันมาแง่ในดวงจิต เดี๋ยวนี้วีรชนคิดพิษเสน่ห์มันรุ่มเรา พี่นี่มาเห็นเจ้า พี่นี่มาเห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนบอ
ซ่อนบอน
น เนตรวิไล
องค์ชาย
ดากงอน
โอ๊ย องค์ชาย เฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะเพคะ
อุ้ยคนจะได้เห็นตัวหลูยังคือดากหมูนี่แม่ เนตรวิไลงามงอนตอนนี้พี่พร้อมแล้วสิเอาเจ้าขอสู่วัง
พระองค์ก็สร้างเมาหาเรื่องทั้งพี่
คิดมองไหนเท่านี้เนตร
เนตรวิไลบอกเคยคิดสินอกใจผัวซ้อน
จากน้อยหนึ่งก็ได้ดอกนี้
อย่าย่างเข้ามาเพคะพระองค์ ถ้านั้นดอนคนสั่นต่อฉันบ่บังอาจ อย่าสิมาก้าวเว้าองค์ชายเจ้าสิเสื่อมเสีย
บ่เสียมเสียดอกอุตสาห์มาหาหอดบอกหอดพี่ไม่ได้เวลา
พระองค์มีเมียแล้วสองคนเคียงคู่
ขออีกผู้หนึ่งได้บ่เนตร
องค์ชายเพคะ สิมาลักเล่นสู่ ฉันนี้เป็นบ่เอา
ก็ยังว่าพี่ฮักเจ้า สิเอาห่วมอีกคนสามขึ้นบานามีละชนแม่นผู้ใดสิเข็นใด
อย่าเข้ามา
ออกมาเล่าสนอเนตเนาะ
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันมีผัวแล้วโหบอ
มีผัวแล้วแต่ก็รักไงจ๊ะ
เนตรขอน้ำพองบาย
วายดีให้เนาะ
แม่นตายทิมกับบ่เอา
เอา
บ่เอาดอกเพคะองค์ชาย
เจ้ากระสังกาเบา คือดูถูกศักดิ์ศรีราชสีมหาปะทวงกาสกุลภัย เจ้าขันใจเรานี่ มีความผิด ข้างยิ่งใหญ่
องค์ชาย
เจ้าหน้าที่เอ้ย คนตีกันแล้วนี่ คนตีกันแล้วนี่ ซ้ายมือนี่ มาเบิ่งเน่ ไล่สดจับภาพด้วย
ไว้พติกันญาติเนตรวิไลบอกเพคะพระองค์
อย่าเฝ้าลูกเด้อพี่น้องเด้อ คนอีสานเฮานี่ ตีบกันบ่ดี เสียกันจังมีแห้งให้ฟังหมอลำด้วย <laughs> ขอเสียงคนอยากฟังลำนะครับ ปวดโพดเอาหนาเวทีกระไดเนาะ นี่ถือให้แน่แบงค์ที่ลงไปเอาเงิน ประเพียนเรื่องเอาเงินนี่มันตีกันไปได้กับบ่ยันดิ ว่าตาบ่มีขวด ครับขอบคุณอะไรครับผม เพลงยังก็ครับ เสียงตาหน่อยโอเคครับผม เขาล็อกอยู่ครับ มีอยู่ครับ ครับ เอาฮักกันเด้อบักลาเอ้ย อยู่บ้านเดียวกันดอก โดนๆ เที่ยวใจแม่บุญบ้านเฮา โอ้ย มีแต่นักเลงแต่เนาะ เอา บ่เป็นหยังดอก มีหลายๆ รุ่นนักเลง จักหน่อย UFO เขามาไปรบกับเขาเด้อ แล้วๆ บอกหมอลำหน่อยเด้อครับเด้อ หยังอีกบัน ขายหยังอีกบัน อีหยังนั่น น้ำหอมติ ตีกันย้อนหยัง โอ้ น้ำหอมติอ้าย ขวดละจักบาทนะ 20 โอ้ย หันมาขายหัวหน้าฮ้านบ่ซื้อเหล้าก็สิน่าเกลียดโพด มีทอนอยู่บ่ ทอนมา 80 บาท โอ้ย จะบังคับขายกูจะเนาะ เอามาซั่น จักขวดก็ สอง สาม
ห้าแถมหนึ่งบ่ค่ะ
สี่ ห้า แถมหนึ่ง เอา สมควรพ่อเซาขายได้แล้ว มันเดือดคักแล้วเจ้าน่ะ กินหยังเนาะนี่ เราขายน้ำหอมเนาะ
คือจังรับ ขายดีๆ เด้อ อ้ายเด้อ ของสำรวยมาขายแถว
มิดไนท์เหรอวางสัน กินไหม หอมชื่นใจ หอมมาแบ่ง หอมเด้อ
หอมอยู่บ่
พี่ๆ เจ้าหน้าที่เรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อย หมอลำสิเล่นต่อ ฉายไฟให้แหน่เด้อนะครับผม มันเคลียร์กันก่อนนะครับ เอาพายุหลังหันเอาสาดไม้เนี่ย หัวหน้าสิปูเบิ่งเขาเจ้าเคลียร์กัน
เล่นหนังตะลุ่งค่ะ
มาแพ้วมาเฮาล่ำต่อบานนี่ ไม่ได้เตยดอกล่ำดอกครับพี่ๆบ่ต้องห่วง
องค์ชาย